สวัสดี แฟน วันนี้หนูมี คนสวย หนู ไม่ ร่ำ ไม่ รวย แต่หนู นี่สวยที่หนึ่ง วันนี้ก็เป็น วันดี พี่น้องเป็นปี สุขสันต์ วันเพ็ญมา บรรจบ พบกัน คืนนี้พระจันทร์เต็มดวง เขาชะโงกเด่นสง่า แหล่งประมงล้ำค่า เทียบท่าเฟอร์รี่ น้ำตกสวยวิภาวดี บารมี หลวงพ่อจ้อย หนูชื่อน้องมีนจากพี่น้อง ใครใครเห็นต้องชมน้อ งสวยแถมยังเรียนเก่ง อีกด้วยเรียนอยู่อนุบาลชุลีกร ความฝันสูงสุด ของหนู อยากเป็นนายกหญิง มีคนรัก เพื่อสร้างสนามบินดอนสัก ให้ดอนสักลือกระชอน ถ้าหากเป็นจริงดังฝัน จะพาทุกท่าน จะพาทุกท่าน เที่ยวเส้นทางบ้านดอน เตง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  เตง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  เตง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 เต
แม่
ง
ดูความฝันเด็กสมัยนี้อาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ความฝันของ หนูเป็นจริงนะจะได้ไปเที่ยวเซ็นทรัลบ้านดอน
อันนี้ลิเกคณะอะไรลิเก
ลิเกชุติกรนะครับจาก